สวัสดีครับ วันนี้งานวิทยาบริการและเทคโนโลยีการศึกษา สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์จะมาให้คำแนะนำในการจัดทำข้อสอบในรูปแบบอัตนัยและปรนัยครับ โดยใช้ Microsoft Teams ในการจัดทำข้อสอบในวันนี้นะครับ เราไปเริ่มกระบวนการในการจัดทำกันเลยครับ อันดับแรกนะครับให้อาจารย์ เข้า Microsoft Team นะครับ แล้วก็ Login User Password นะครับเข้ามา จากนั้นอาจารย์ก็จะเจอ หน้าจอ ของรายวิชานั้นๆนะครับ แล้วก็เลือกรายวิชาที่อาจารย์ต้องการจะจัดทำข้อสอบนะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็อาจารย์เข้ามาในรายวิชานั้นแล้วนะครับ ให้มองตรงแถบตรงโค้ดตรงนี้ครับ ตรงไฟล์นะครับ ตรงสมุดในชั้นเรียน แล้วก็เลือก ตรงที่ assignment นะครับ หรืองานที่รับมอบหมายนะครับ อาจารย์ก็จะเจอ หน้ายินดีต้อนรับเข้าสู่งานที่รับมอบหมายนะครับ ให้คลิกปุ่มด้านล่างครับ ที่ชื่อว่าเริ่มต้น ใช้งานหรือปุ่ม get start นะครับ จะปรากฏปุ่ม create หรือสร้างให้อาจารย์คลิกปุ่ม create หรือสร้างได้เลยครับ จะมี pop up เด้งขึ้นมาให้นะครับ ก็คือตัวแรกงานที่รับมอบหมายนะครับ จะเป็นการสั่งงานส่งงาน ของนักศึกษานะครับ ที่เป็น assignment นะครับแล้วปุ่มที่2ตัวนี้จะเป็นคลิกนะครับ หรือเป็นแบบทดสอบที่เราจะจัดทำในวันนี้ให้อาจารย์คลิกทดสอบหรือคลิกได้เลยครับ ต่อมาก็คือเป็น pop up ของ Microsoft Form สิ่งที่อาจารย์เห็นอยู่ด้านหน้านะครับ ก็คือข้อสอบที่เราได้เคยจัดทำไปแล้ว อาจารย์สามารถ นำกลับมาทำซ้ำได้เลยนะครับ ปุ่มถัดไปนะครับ แต่วันนี้เราจะมาสร้างแบบทดสอบใหม่นะครับ ตรงนี้คือ New Quiz ตรงนี้นะครับ สีฟ้าที่มีปุ่มบวก กดแบบทดสอบใหม่ ก็จะเข้ามาที่หน้าจอของตัว Microsoft Form ที่อยู่ใน Microsoft Teams นะครับ ตรงหัวตรงนี้นะครับ ให้อาจารย์แก้ไขเป็นชื่อแบบทดสอบนะครับ ก็คือ ข้อสอบ กลาง ภาค ประจำ ปีการศึกษา 1/2564 นะครับ อาจารย์ก็จะเห็นว่าชื่อด้านบนก็จะเปลี่ยน ไปด้วยนะครับ ถ้าอาจารย์ต้องการจะใส่รูปภาพเพิ่มเติมเข้าไปในหัวของแบบทดสอบ อาจารย์ก็สามารถคลิกปุ่มตรงนี้ครับ ที่อยู่ด้านข้าง คือ insert image หรือแทรกรูปภาพนะครับ อาจารย์คลิกมาเลยนะครับ เราสามารถค้นหาจากเว็บไซต์หรือ OneDrive ของ Drive ของ Microsoft แล้วก็ตรงนี้ครับ อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์เรา ได้เลยนะครับก็ผมคลิกอัปโหลดนะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราแล้วก็กด Open นะครับ โอเคก็จะได้ภาพที่อยู่บนหัวข้อสอบของเราแล้วนะครับ ช่องถัดมาก็คือ description นะครับ ใส่คำอธิบาย ก็ใส่คำชี้แจงนะครับ ในการจัดทำข้อสอบในครั้งนี้นะครับ แล้วก็อาจารย์จะเห็นปุ่มที่อยู่ด้านล่างสีเขียวที่มีเครื่องหมายบวกด้านหน้าครับ เพิ่ม ใหม่หรือ add new ตัวนี้จะเป็นการเลือกทำข้อสอบนะครับ อาจารย์คลิกเลยครับ จะปรากฏ pop up ขึ้นมาให้หลายตัวนะครับ แต่วันนี้เราจะเลือกทำแค่สอง หัวข้อคือ choice กับ text หรือตัวเลือกหรือข้อความ ให้อาจารย์คลิก choice หรือตัวเลือกก่อนนะครับ อาจารย์ก็จะปรากฏเห็นตัวข้อคำถามที่เป็น default นะครับ จะขึ้นมี คำถามแล้วก็ choice ขึ้นมา2 choice นะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะของการจัดทำข้อสอบที่เป็น true or false หรือถูกและผิด ตรงช่องคำถามนะครับ อาจารย์ก็สามารถใส่คำถามได้ว่ามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ตั้ง อยู่ ที่จังหวัด กาฬสินธุ์ ถูก นะครับ ข้อ2ก็ผิดนะครับ แล้วก็ถ้าอาจารย์จะต้องการเฉลยคำตอบข้อที่ถูกต้องนะครับ อาจารย์ก็จะเห็นตัว ไอคอนด้านหลัง3ปุ่มนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลบนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวข้อความหรือคอมเมนต์ในข้อนั้นๆนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องหมายถูกนะครับ ถ้าข้อไหนถูกอาจารย์ให้คลิก คำตอบที่ถูกต้องนะครับ นี่ครับแบบนี้คำตอบที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็แถบด้านล่างคะแนนจะเห็นคะแนนนะครับ ตรงนี้ให้เราใส่1นะครับ ใส่1คะแนนนะครับ ตัวนี้เป็น multiple access ก็คือตอบได้หลายข้อนะครับ วันนี้เราตอบได้ข้อเดียว คือ requirement ก็คือจำเป็นให้คลิกจำเป็นไว้ด้วยนะครับ คือนักศึกษาต้องตอบ แล้วก็ถ้าเราจะทำข้อ2นะครับ ให้เราคลิกเพิ่ม choice นะครับ ตรงนี้ add new ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเลือกตัวเลือกหรือ choice ครับ ตัวนี้เราจะ ใส่คำถามว่า2นะครับ2บวก2เท่ากับ เห็นนะครับ อย่างที่บอกครับ เขา default เขาขึ้นมาให้2ตัวนะครับ ให้เราใส่ไปก่อนนะครับ2 4นะครับ แล้วก็อาจารย์เลือกมาตรงนี้อาจารย์จะเห็นว่าตัวเพิ่มตัวเลือกนะครับ หรือ insert option นะครับ ให้อาจารย์คลิกปุ่มตรงนี้ครับ ตัว choice ที่3ก็จะปรากฏขึ้นมา ให้อาจารย์ใส่คำตอบไปก่อนนะครับ จากนั้นก็คลิกปุ่มอีกทีนึงนะครับ insert option นะครับ แล้วก็ใส่คำตอบไปนะตัวนี้เป็นการเพิ่ม option ในตัวเลือกถ้าอาจารย์มีข้อ 5 ก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ข้อไหนถูกนะครับ ให้เราติ๊กคำตอบที่ถูกต้องที่เป็นลูกศรถูกด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับ คะแนนเห็นไหมครับ คะแนนเราใส่ครั้งแรก ครั้งที่ 2ก็จะขึ้นค่า default ให้เราคือ1คะแนน แล้วก็ค่า default จำเป็นนะครับ ถ้าอาจารย์มีตอบถูกได้หลายข้อก็สามารถเลือก multi choice ได้นะครับ แล้วก็ต่อมาครับ เราจะทำข้อสอบอัตนัยนะครับทำก็คือกดเพิ่ม add new นะครับ add new แล้วก็เลือก text ตรงนี้ครับ ค่า default ในข้อคำถามของอัตนัยที่เขาขึ้นมาให้ จะเป็นคำถามแบบสั้น ตัวนี้ข้อนี้ผมจะ insert รูปภาพเข้ามานะครับ อาจารย์มีวิดีโอก็สามารถอัปโหลดวิดีโอได้นะครับ ผมจะอัพรูปภาพนะครับ ในข้อสอบนั้น ข้อสอบในการ short message นะครับ ก็คือคำถามนี้ผมจะตั้งว่า การบันทึกข้อมูล คือ ข้อใด ตัวนี้อาจารย์ก็เพิ่มคำตอบไปนะครับ คือข้อใด ก็ตัวนี้ก็ใส่เป็นรูป D ใหญ่เข้าไปนะครับนี้นะครับ แล้วก็อาจารย์จะเห็นปุ่ม3ปุ่มตรงนี้นะครับ อาจารย์คลิกมา1ครั้งนะครับ ตัวนี้ตรง add subtitle ตัวนี้จะเป็นเพิ่มคำอธิบายนะครับ อาจารย์ก็สามารถใส่คำว่าให้นะครับ ให้ใส่ตัวอักษรตามที่ปรากฏตามภาพนะครับว่าข้อจำกัดในเรื่องของตัวเล็กตัวใหญ่ก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ให้เราใส่กำกับให้เด็กๆเขาตัวนี้เป็นข้อสอบแบบ short answer นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอัตนัยข้อที่ยาวเขาเรียกว่าคำตอบแบบยาว เดี๋ยวเรามาทำกันนะครับโดยการกดปุ่ม add new นะครับ add new หรือเพิ่มใหม่นะครับ แล้วเลือกข้อความหรือ text นะครับ ตรงนี้เหมือนกันครับ ช่องคำถามอาจารย์ก็ใส่ไปเลยว่า จงอธิบายการปฏิบัติตัวตามสถานการณ์โควิดจากนั้นอาจารย์ไม่ต้องใส่คำตอบคำถามนะครับ อาจารย์เลื่อนลงมาตรงช่องคะแนนด้านล่างเห็นคำว่าตัว long text นะครับ หรือคำตอบแบบยาว ให้อาจารย์กดเปิดนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคำตอบแบบให้อาจารย์ตรวจเองนะครับ เดี๋ยวเราดูวิธีการตรวจยังไงเดี๋ยว คำถามคำตอบที่เราทำก็คือ1ปรนัยนะครับ ก็คือทำเป็นข้อ 2ข้อก็คือ true or false นะครับ ถูกผิดนะครับ จากนั้นที่เราทำก็คือเป็น choice ที่มี4ตัวเลือกนะครับ แล้วก็ตัวเป็นแบบอัตนัยที่เป็นแบบ short message นะครับ ก็คือเป็นคำตอบแบบสั้นๆนะครับ ตัวนี้ ตามที่ตัวอย่าง แล้วก็เป็นอัตนัยที่เป็นแบบตอบแบบยาวนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใส่แทรกรูปภาพได้นะครับ จากนั้นให้อาจารย์คลิกเพื่อดูตัวอย่าง อาจารย์ก็จะเห็นตัวอย่างของข้อสอบของเราขึ้นมาให้นะครับ อาจารย์สามารถเช็คผ่านคอมพิวเตอร์ได้นะครับ แล้วก็ตัว mobile หรือสมาร์ทโฟนได้ว่าสิ่งที่ นักเรียนเห็นอาจารย์เห็นนะครับ ที่อยู่ในอุปกรณ์ต่างๆ จะปรากฏแบบจากนั้นคลิกปุ่ม back ครับ ย้อนกลับมานิดนึงครับ อาจารย์ต้องการจะเพิ่มทีมก็คลิกปุ่มทีมนะครับ ก็ใส่ ทีมที่เราต้องการจะใส่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จากนั้นให้อาจารย์มาที่ปุ่ม3ปุ่มมาตั้งค่าในตัวข้อสอบของเรานะครับ สิ่งแรกที่อาจารย์จะเห็นก็คือ1ตัวเลือกสำหรับแบบทดสอบแสดงผลอัตโนมัติก็คือ ถ้านักศึกษาทำข้อสอบเสร็จอาจารย์จะให้น้องๆเห็น คะแนน เลยหรือเปล่านะครับ หรือข้อผิดถูก เลยไหมนะครับ ถ้าอาจารย์ให้ก็ เปิดไว้ แต่ถ้า ไม่ให้ ก็ปิดไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไว้นะครับ แล้วอาจารย์จะดู ตัวอย่างสามารถกลับมาแก้ไขเปิดปิดได้ไม่เป็นไรนะครับ ในช่องนี้นะครับ คือใครสามารถตอบแบบฟอร์มนี้ได้นะครับ ก็ ถ้าเป็นบุคคลภายนอกจะให้บุคคลภายนอกก็คลิกตัวด้านบนนะครับ ก็ให้ทุกคนสามารถ ตอบกลับได้ แต่เราจะให้น้องๆที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับ ก็คลิกเลยแบบนี้เลยครับ แล้วก็ช่องตัวเลือกการตอบสนองนะครับ เราสามารถ เลือกวันเปิดวันสิ้นสุด ตัวนี้ก็เปิดวันที่เท่าไหร่ก็ใส่ เวลาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใส่ได้นะครับ วันสิ้นสุดก็มีวันที่แล้วก็เวลา ครับอาจารย์จะเปิดปิดวันไหนก็สามารถ ตรงนี้ครับสำคัญก็คือสลับคำถาม ก็คือสลับข้อคำถาม1 2 3นะครับไม่ให้ชุดคำถามมันตรงกันนะครับ เลือกได้สลับคำถาม ตัวนี้คือกำหนดข้อความ นักศึกษาได้ตอบกลางภาค เป็นที่เรียบร้อยแล้วรอการส่งคืน คะแนนนะครับอาจารย์ก็สามารถใส่ได้ ถ้าอาจารย์การตอบรับที่ได้รับก็คือถ้าจะให้ส่งอีเมลอาจารย์ก็ติ๊กทั้งหมดเลยนะครับแต่เป็นผมขอไม่อนุญาตติ๊กนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวที่ผมค้างไว้ก็คือการสลับ เมื่อกี้ที่ตรงนี้ครับ สลับคำถามก็คือสลับข้อ1ข้อ2ข้อ3แต่ถ้าอาจารย์ต้องการจะสลับ คำตอบนะครับ มันจะมีปุ่มตรงนี้ครับ ที่อยู่ด้านหลังเหมือนกัน นะครับ ให้เราคลิกปุ่มตรงนี้ครับ3ปุ่ม นะครับ แล้วก็เลือก สลับตัวเลือกครับตัวนี้ที่อยู่ด้านบนนะครับ ตัวนี้ สลับอันดับในตัวเลือกก็คือเป็นการป้องกัน2ชั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นการสลับ ช้อยกขคคงนะครับ ไม่ให้ มันตรงกันในคำถามนะครับ เราใส่ค่าคะแนน4คะแนนก็จะปรากฏคะแนน กดตรงนี้นะครับสำคัญกดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วเขาจะเข้ามาตรงงานที่รับมอบหมายอีกชั้นหนึ่งนะครับ ถ้าเราต้องการจะแก้ไขนะครับ ก็ให้ใส่วันเวลานะครับ อื่นๆ ถ้ามีการบันทึก ลองดูบันทึกก่อนนะครับ นะครับ ถ้าเรา คลิกปุ่มบันทึกมันจะขึ้นหน้าจอนี้มาให้ อาจารย์ไม่ต้องกลัวนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ แบบร่างนะครับ เพราะว่า เรายังเป็นดราฟอยู่หรือแบบร่างอยู่นะครับ ถ้าอาจารย์ต้องการจะให้ใช้งานให้กดคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็กดปุ่มมอบหมายนะครับ ข้อความข้อสอบของเรานั้นจากที่อยู่ฉบับร่างก็จะอยู่ในตัว มอบหมายแล้ว นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะสลับหน้าจอไปของนักศึกษาดูนะครับ ว่า นักศึกษา จะปรากฏยังไงนะครับ แล้วก็ถ้าข้อสอบส่งไปแล้วจะมี pop up ไปยังในรายวิชานั้นๆที่อยู่ในตัว Microsoft Teams อย่างที่จอปรากฏนะครับ นี่คือหน้าจอของ นักศึกษาที่จะทำข้อสอบนะครับ ก็จะเห็น หัวข้อสอบก็คือ ข้อสอบ นั้นนะครับ แล้วก็คำชี้แจงที่เราใส่ลงไปคะแนนเต็มเท่าไหร่นะครับ จากนั้นให้นักศึกษาตรงนี้ครับ งานของฉันให้คลิกที่ข้อสอบตรงนี้ครับ นักศึกษาก็จะเจอแบบฟอร์มที่เราจัดทำไว้ให้ข้อสอบที่เราจัดทำไว้ให้นะครับ ก็ แบบนี้ครับก็สามารถ มีโปรแกรมในการช่วยอ่านด้วยนะครับ ทำไปเลยนะครับอันนี้ก็ข้อหนึ่ง ตอบอย่างนี้ ข้อสอง ใส่ข้อ B นะครับ จงอธิบายนะครับอันนี้ก็ใส่ หนึ่ง นะครับ ใส่แมส หน้ากาก ถูกใช่ไหมถูกครับจากนั้นก็ให้นักศึกษาคลิกส่ง สำคัญนะครับ นักศึกษาต้องคลิกส่งทุกครั้งนะครับผม โอเค เห็นไหมครับขอขอบคุณนักศึกษาทำข้อสอบเรียบร้อยแล้วรอการส่งคืน คะแนนนะครับอาจารย์จำหน้าที่เราตั้งค่าได้ไหมครับตรงข้อ ที่เราใส่เข้าไปนะครับสิ่งที่ผมติ๊กครั้งแรกก็คือจะให้นักศึกษาดูคะแนนไหมนะครับดูผลลัพธ์ตรงนี้นะครับ สิ่งที่นักศึกษาจะเห็นคะแนนตัวเองนะครับ แล้วก็ ข้อที่ผิดข้อที่ถูกนะครับ ถ้าอาจารย์จะเปิดให้เห็นนักศึกษาก็จะเห็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าอาจารย์ไม่อยากให้เห็นแบบนี้ก็ ปิด นะครับ แก้ไขแล้วก็ตั้งค่าในแล้วก็ปิดไม่ให้มองเห็นแบบนี้นะครับ นักศึกษาสามารถดูคะแนนได้ที่ไหนครับ ดูที่ตรงนี้ครับแถบข้างบนที่ว่าเกรดนะครับอาจารย์ก็จะเห็นว่านักศึกษา มีสถานะว่าข้อสอบชนะส่งแล้วนะครับ คะแนนเห็นไหมครับ ยังไม่ขึ้น กระบวนการของอาจารย์ยังไม่เสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าของอาจารย์อีกสักรอบนะครับ อาจารย์เห็นหน้าแล้วลอง refresh ดูนะครับ ผม refresh หน้าตัวงานที่ส่งนะครับ อาจารย์ก็จะเห็นตรงนี้ขึ้นมาให้เห็นไหมครับ นักศึกษาส่งแล้ว1/1ก็คือผมมีนักศึกษา1คนนะครับนักศึกษาทำข้อสอบแล้ว1คนก็จะส่งแบบนี้ให้นะครับ ให้อาจารย์คลิกเข้าไปดูได้ครับ นี่ว่าใครสอบแล้วส่งแล้ว คะแนนยังไงนะครับ โอเคก็ให้คลิกเข้ามาดู แต่ละคนนะครับ เพราะว่าอาจารย์เราทำข้อสอบทั้งปรนัยและอัตนัย พร้อมกันนะครับ ถ้าอัตนัยอาจารย์ต้องให้คะแนนอาจารย์ต้องคลิกเข้ามาเพื่อให้คะแนนอีกสักรอบนะครับ แต่ข้อที่เป็นข้อที่ ปรนัยมันเป็นข้อตอบ มันเป็นคำตอบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ short answer แบบสั้นๆมันเป็นตรวจถูกแบบอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเป็นข้อสอบแบบ long text หรืออัตนัยยาวๆ เราต้องให้คะแนนเองครับ จากนั้นอาจารย์ก็มาอ่านดูนะครับ อ๋อ คะแนนตัวนี้ สมมุติเราให้0นะครับ ว่าไม่ถูก นะครับ แล้วก็ ตรวจ ขึ้นแบบนี้แสดงว่าเสร็จแล้วนะครับ ให้เราปิดออกไปเลยครับ แล้วก็ ติ๊กทั้งหมดครับ สมมุติมีนักศึกษา50คน30คนก็ให้ติ๊กทั้งหมด ให้เราตรวจให้คะแนนซะก่อนนะครับ แล้วก็ติ๊กทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ส่งคืน คะแนนทั้งหมดของนักศึกษาในห้องนี้ครับ จะเห็นว่า เราส่งคืนไปแล้วนะครับ กี่คนนะครับ อาจารย์ลองย้อนกลับมานะครับ ตรงงานที่ได้รับมอบหมายนะครับ ครั้งแรกเราสร้างมันจะขึ้นตรงที่แบบร่างนะครับ จากนั้นถ้าเรารับมอบหมาย เสร็จแล้วหรือกระบวนการทำอยู่ มันจะขึ้นตรงนี้ครับ มอบหมายงาน แต่ถ้าอาจารย์ส่งคืนนะครับ คือเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วกับทุกกระบวนการ มันจะขึ้นตรงนี้ครับ ตรงแถบสุดท้ายคือส่งคืนแล้วนะครับ ส่งคืนแล้วคือข้อสอบของ น้องๆนะครับ ส่งไปให้ น้องๆสามารถดูได้นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าจอของ เห็นไหมครับ น้องคนนี้ครับ คำตอบนี้ ส่งคืนแล้วนะครับคะแนนที่ได้เห็นไหมครับ2ตรงเกรดอาจารย์ก็จะเห็นถ้ามีข้อสอบหลายๆข้อมันก็จะขึ้นเรียงมาให้แบบนี้ นะครับหรืองานที่รับมอบหมายมันก็จะขึ้นงานคะแนนก็จะเป็นแบบนี้นะครับลักษณะงานที่รับมอบหมายก็เหมือนกันนะครับหรือข้อสอบก็จะขึ้นแบบร่างมอบหมายแล้วก็ส่งคืน นะครับจะมี3ขั้นตอนนะครับแล้วก็เช็คขั้นตอน แล้วก็สมมุติถ้าอาจารย์ทำเสร็จแล้วนะครับคลิกที่ปุ่ม ส่งออก ไปยัง Excel นะครับ นี่ครับจะขึ้นตรงดาวน์โหลดตรงนี้ให้เราคลิกเข้าไปดูนะครับ first name last name แล้วก็อีเมลนะครับตรงนี้จะเป็นข้อสอบ ถ้ามีข้อสอบเยอะๆขึ้นเขาก็จะขึ้น ตืดๆๆแล้วก็ตรงนี้ point ก็คือคะแนนรวมของทั้งหมดเขาก็จะรวมให้ วันนี้ งานวิทยาการของเราก็ขอสวัสดีครับ